ปัจจุบันพืชผักที่นำเข้ามาจำหน่ายในเทศบาลแขวงบ่อแก้วมีมากถึง70%เลยครับ ซึ่งเป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ มีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่เป็นของภายใน จึงทำให้ราคาซื้อขายพืชผักปรับตัวตามประเทศต้นทางที่นำเข้า ทั้งยังต้องเผชิญกับอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินตราต่างประเทศด้วย เนื่องจากผลผลิตที่สนองภายในยังมีน้อยครับ ผลผลิตอาศัยตามฤดูกาลเท่านั้น โดยบางช่วงผลผลิตก็มีมากจนเกินไป บางช่วงมีน้อยครับ หรือบางช่วงผักบางประเภทก็ไม่มีเลย โดยเฉพาะฤดูฝนจะทำให้การสนองภายในลดลง ซึ่งตรงกันข้ามกับความต้องการที่มีเพิ่มมากขึ้น ทางด้านท่านหัวหน้าภาคการค้าภายในแผนกอุตสาหกรรมและการค้าแขวงบ่อแก้วเปิดเผยครับ ว่าปัจจุบันรายการสินค้าเกือบทุกรายการมีการปรับตัวขึ้น โดยเฉพาะราคาสินค้าภายในแขวงบ่อแก้ว กลุ่มเสบียงอาหาร สินค้าจำเป็นต่อการดำรงชีพครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทร์